ดาบเท่ไหมครับ เท่แบบไหนอ้า เท่เยอะโอ้โห มีทิ้งดาบด้วยแฮะกางเกงจะหลุดละ เฮียนอนดูทีวีกิน เค เอฟ ซี หมดไปหนึ่งชิ้น บอกอร่อยมาก เชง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 โอ้โห ท่าเท่มาก ยักษ์ออกมาแล้วกลัวเหรอ มาแอบหลังป้าป่ากลัวใช่ไหม
ทำไมปราสาทพังอ่ะ
ก็ไม่กลัวที่มันออกจากล่างเมื่อกี้ไง ใช่แล้วก็ที่มันมีมือมันตกลงมาแล้วจะมีแหวนอัน
แต่ว่าแจ็คได้
คนที่อยู่ข้างหน้า
เปลี่ยนอาวุธ นี่อะไรครับ ยงคังทำอะไรลูก
มันสดตรงนี้อยู่
มีอะไรครับ
มีรถ
มีรถ แล้วอะไรอีกลูก
รถไฟ
ออกไป